เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มีกระบะสวยๆมาฝาก1คัน งามมาก1ใน100แน่นอน กับ Toyota Vigo นะครับ ตัว P Runner ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ Toyota Vigo Champ ครับ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดานะครับ ใครชอบสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้สวยมากๆ นานๆจะได้เจอนะครับ ไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ คันนี้ 319,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นให้ครับ ผ่อน 5,900 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครที่ชอบกระบะวีโก้นะครับ มาแล้วครับ จัดไปในราคาพิเศษมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้ลองเช็คราคาที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมโรงงานเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ ระบบไฟ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่เคยชน การันตีว่าไม่เคยชนนะครับ ไม่มีบรรทุกหนักอย่างแน่นอน รถใช้งานดูแลมาดีมากๆนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นี่นะครับไมล์แท้การันตีนะครับ ภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า แล้วก็ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ center lock แอร์แบ็กครับ นี่เลยครับ ไม่เคยชนไม่น็อตไม่เคยขยับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ สีสวยภายในสดสะอาดนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับสำหรับช่องนี้คัดรถสวยเช็ครถสวยเท่านั้นนะครับ แล้วก็แจ้งชัดไม่มีหมกเม็ดแน่นอน รับประกันการโอนนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครเครดิตดีอยากได้รถใช้งานรอรับรถได้เลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครจะผ่อนก็ประมาณสัก 5,900 6,000 อยู่โซนๆนั้นนะครับ โดยประมาณการนะครับ ที่เหลือก็มาเช็คกันอีกรอบนะครับ ใครเข้าใจสนใจรับได้กับสภาพและราคาแบบนี้ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ลองหาข้อมูลได้เลยครับ ว่าจะวีโก้นี่มันจะทนทานได้ขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าถามว่าเจ้าตลาดวีโก้ก็ต้องมาเป็นต้นๆแน่นอนครับ ใครเข้าใจชอบวีโก้ต้องบวกราคาไว้หน่อยนะครับ ราคาเขาจะตึงๆหน่อยนะครับ พูดกันภาษาคนขายรถคนซื้อรถก็จะประมาณนั้นแหละครับ แต่ที่แน่นอนที่ท่านได้คือการซ่อมบำรุงดูแลและการใช้ระยะยาวก็สบายใจครับ อะไหล่เยอะดูแลง่ายไม่จุกจิกมากเท่าไหร่นะครับ ทนทนจริงๆครับวีโก้นี่ทนจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ ใครสนใจหากระบะใช้งาน Toyota Vigo นะครับ ตัว EP Runner ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงสภาพงามเดิมโรงงานไม่มีชนหนักเลยครับ คือประเด็นคันนี้ไม่เคยชนนะครับ กล้าการันตีคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ระบบไฟฟ้าภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น smart cab ขึ้นลงสะดวกสบาย Toyota Vigo Champ ตัว EP Runner เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดา รถสวยรถดีรถงามนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถกระบะใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับ ใครยังไม่ซื้อตอนนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ใครยังไม่ซื้อตอนนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อจะได้มีโอกาสได้รับใช้ท่านนะครับสำหรับคันนี้ต้องสวยจริงงามจริงสภาพดีจริงราคาก็ยอดเยี่ยมนะครับ 319,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ประมาณ 6,000 นั่นแหละครับตีไปกลมๆ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับรับได้ชอบตัดสินใจโทรมา แอดไลน์มาได้เลยครับจัดส่งทั่วไทยจัดส่งทั่วไทย